Okay, I saw this with my own eyes.
อ่า
Oh, I believe you, buddy.
โอเค
I believe you.
อือฮึ
<laughs> Just tell us a story. Tell us a story.
Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I, I figured she was drunk.
<laughs> Whoa, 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 whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
No, man, I, I barely had a buzz on.
Oh, come on.
Look, just listen, all right?
อืม
She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting.
Yeah.
She looked like a corpse. Like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, it'll sink their teeth into you. I saw attack somebody.
Oh, come on.
อ๋อไม่เอานะเพิ่งเริ่มสนุกเลย
Just getting good.
อืม
Need some sleep.
โอ้ยอยากนอนจัง โอ้ยโอ้ยสวยแล้ว อือหือเออ อ๋อ shit โอ้ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ โอ้ shit เค เออเลยไปขี้เลย อืม
What do I do?
ทำยังไงดีอะ
I do?
ฉันจะทำยังไงดี อ้าวลุกมาแล้ว ลุกมาแล้วลุง โอ้โหเรียบร้อย อืม อาร์ พี ดี อืม โอ้ยติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย <laughs> เอ้ย โอ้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  โอเค น่าอยู่กับนายลีอองเรา อืม
No one's around?
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ อืม
That's weird.
แปลกจัง อืม อืม โอ้มีเลือดด้วย สำรวจพื้นที่ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ Chaek Sun Har และตอนนี้อยู่ในเกม Resident Evil Remake ภาคที่สองอีกนั่นเองนะครับผม อ่า และตอนนี้ก็ <laughs> อยู่กับนาย Leon S. Kennedy นะ ที่ผมไม่ได้ลง mod ภาคไทยนะ ก็ <laughs> โปรแกรมผมมีปัญหา ผมอัดแล้วมันภาพมันมืดอะไม่รู้เป็นไร เอาไม่รู้ครับ ก็เล่นๆอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน อืม แต่ตอนนี้ยังหน้ายังละอ่อนอยู่นะครับ
Hello?
สวัสดี
Anybody there?
มีใครอยู่ไหม
Hmm.
อืม ใช่ มุมกล้องแบบเหมือนมีคนแอบมองอยู่
Something's not right.
ผิดปกติแล้ว ตรวจสอบร้านค้า เฮ้ย เสียงแล้ววะ
You all right?
คุณโอเคไหมเนี่ย อะไร
Don't move. I'll be back for you.
อย่า ขยับตัวนะ เดี๋ยวผมกลับมา หืม
Officer, you need help?
หยุดดิ้นสิ เฮ้ย ให้ผมช่วยอะไรไหม ถอยไป ผมจัดการได้ อู้ เรียบร้อย เฮ้ย เซ็นเซอร์ไว้นะ ฉากนี้
Freeze!
หยุดนะ
Shoot!
ไม่งั้นยิง อืม
What the?
What the What the อ่าอ้าประตูล็อกเอากุญแจไปกุญแจ ยิงมันล้มแล้วไปเอากุญแจ โอเค กุญแจ เอาเก็บมาสิ เดี๋ยวมันลุกขึ้นมา แท็บเปิลดูไอเทม ตรวจสอบ กุญแจห้องเก็บของ ลุกไหม ยิงให้รู้ว่า อืม ตายชัวร์ใช้อุปกรณ์ โอ้ย เวน วิ่งไปวิ่งไปเลียน อะไรกัน อุ้ยเช็ดเข้ ไปเร็วเลียนไปเร็ว เฮ้ย อย่ายิงนะ หมอบลง อืม headshot อืม
You all right?
คุณโอเคไหม
So.
คิดว่างั้นน่ะ ขอบคุณ
Thank me later, when we're safe.
ไว้ให้เราปลอดภัยก่อนค่อยขอบคุณก็ได้ อ๋อ มาโคตรเยอะ อุ้ย เปิดเค
Come on!
เร็วเข้า อืม
Get in!
ขึ้นรถสิ
Hold on.
ก่อไว้ให้แน่นนะ อ่าลีออนขับรถ ไป
What the hell is going on?
เกิดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
I don't know.
ไม่รู้สิ
Hopefully they'll have some answers at the police station.
ผมว่า สถานีตำรวจ จะมีคำตอบนะ
Wait, you're a cop?
Yeah,
อะ ไม่ตำรวจเหรอ
Leon Kennedy.
ใช่ผมเรียกแคนเนดี้
You are?
Claire.
ส่วนคุณล่ะ
Claire Redfield.
โอเค แคลเลฟิล
Live around here?
แป๊บนะ ทำไมมันกระตุกไปชั่วขณะ
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
อ๋อ ฉันมาตามหาพี่ชาย
Well,
ฉันที่เป็นตำรวจ เหมือนกันน่ะ
it's a good thing we found each other.
โอเค ดีนะที่เราเจอกัน
I don't know what to expect anymore.
โอเค อ่ะ เหมือนนุ่งหนัวเมื่อกี้ ไอ้ อ่า เสียงมาก่อนภาพ อืม แคปคอม อ๋อเนี่ย อือหือ ถ้ามีเสียงร้องนี่ผมขอข้ามนะครับ ผมกลัวลิขสิทธิ์ อืม Resident Evil ทู <laughs> เสียงไว้ไว้ได้จริงกว่า <laughs> พลเมืองทุกคนโปรดฟังให้ดี เนื่องจากเกิดการระบาดไปทั่วเมือง เราขอแนะนำให้คุณหลบที่สถานีตำรวจและคูนซิตี้ เราจะแจกอาหารและอุปกรณ์การแพทย์ให้ทุกคนตามความจำเป็น
God, this is so unreal.
พระเจ้าช่วย เหมือนจริงมาก
Police station's not much farther.
สถานีตำรวจอยู่ ไม่ไกลแล้ว
They'll know something.
Yeah, but
ใช่แต่ว่าถ้าเกิด
what if we're the only ones? What if there's no survivors?
เหลือเราล่ะ
No, they're survivors.
ไม่ต้องมี มันต้องมีคนรอดสิ
It's a big city.
นี่เป็นเมืองใหญ่
There has to be.
ต้องมีสิ <laughs> ลิ้นเด้ง โอเค ตั้งใจ ตั้งใจ ไอ้เหี้ยไม่ได้ลงบอลภาษาไทย เสียดาย ไม่รู้ว่าโน้ตบุ๊กผมมีปัญหานะ ลงมอดอะไรมันก็มืดไปหมดเลย โปรแกรมเกมเนี่ย มันต้องลบแล้วก็ลงใหม่หมด
Looks like we're walking from here.
สงสัยต้องจอดที่นี่แล้วล่ะ อืม Oh shit
More like running.
ต้องวิ่งไป มากกว่า นะ
Yeah, good call.
ใช่ ความคิดที่ดีเอ้ย พระเจ้าช่วย อู้อือหือ
Leon, we gotta back up.
เลออน เราต้องถอยแล้ว โอเค ถอยถอยถอยเช็ดเค
What the?
อะไรกัน โอ้โดนกัด
Holy shit.
โอ้ให้ตายสิ
Get out now!
แค่ออกไป ไปดูนี่ ออกไม่ได้อะ
Hold on!
ระวัง เรียบร้อยหลับ อืมโอ้ย ดีนะมันชนด้านซ้ายไปก่อน โอ้อืมโอ้น้ำมันไหลออกจากรถ ไปอึโอ้
Oh no.
โอ้โห ไม่นะอุ้ย โอ้โห ฟัดโรด้าไป เว้ยเอ้ยอืม
Claire!
แคลร์
Claire, you okay?
แคลร์คุณโอเคไหมเนี่ย
Yeah,
อ่า
I'm alright. How about you?
อ่าโอเค เออชิบหายแล้วมันลุกเต็มเลย
Can't stay here, it's not safe.
ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ มันไม่ปลอดภัยอ่ะอ่าโอเค
Go on ahead.
ไปก่อนเลย แล้วเจอกันที่สถานีนี้
I'll be there.
แล้วเจอกัน ไปเลยลีออน
This is out of control.
นี่มันคุมไม่อยู่แล้ว วิ่งเยอะๆ วิ่งเยอะๆ ตอนนี้ยังไม่ได้เก่งเท่าภาคสี่ <laughs> ย้อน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  วิ่งมาผิดทาง ไปเร็ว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 ลีออน
Shit.
บ้าจริง
It's everybody.
ทุกคนเลย
They've all turned.
ทุกคนกลายเป็น ไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ย
There it is.
นั่นไง สถานีตำรวจ
The station.
อย่าให้มันจับขา อย่าให้มันจับขา โอเค ปิดประตู อืม โอ้ย มาแล้ว Raccoon Police โอเค น่าจะเคลียร์ สำรวจพื้นที่
Hello?
สวัสดี
Is anybody here?
มีใครอยู่ไหม ไม่รู้สิ ไม่น่าจะมี อ่า อันนี้ใช้ไปแล้วทิ้ง เดี๋ยวขอดูของก่อนนะครับ โอเค เพิ่มอุปกรณ์พิเศษ <laughs> อืม พวกคุณคิดว่าผมจะเล่นปืนอะไรกัน <laughs> เก็บไป มาทิวดา อืม มาทิวดา <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เอาเอาเอาสมุไรเอทมาเล่นก็พอละ อันนี้ก็มีด มีดสั้น เอาไว้แทงนะ ไม่ต้องเก็บมีดเยอะ โอเค ชิป ชิปกับอะไรเล็งโจมตี อ่ะ ดูกล้อง
There has to be someone here.
ที่นี่ต้องมีใครสักคนสิ อืม อ๋อ อืม
Not good.
แย่แล้ว เดวิด มาวิน อยู่ไหม ฉันหาทางออกได้แล้ว อยู่นี่ไง อืม โอ้โห เออ ส่งกำลังเสริมมา ส่งทางเดินที่ตะวันฝั่งตะวันออก
I gotta find that guy.
ต้องหาผู้ชายคนนั้น โอเค ทำไง อ่า อันนี้เซฟไปเลย อันแรก โอเค ผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ ลืม ลืมบางจังหวะว่าต้องทำไงบ้าง เออ โอ้โห <laughs> ยังฟันยังใช้มีดไม่ค่อยคล่องเลยอะลีออน เอ้ย โอเค นี่ต้องหาอะไรมาใส่ อันนี้ต้องใช้มีด เอาโอ้ ต้องไปหาจากที่อื่นอีก โออิน อืม เลื่อนมา คลิปเอา อือหือ ถ้าผมเอามินิกันมาก็ เกมโคตรง่าย <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ใช้หมดแหละ เรามีอาวุธอะไรอ่ะ อืม มา เข้ามาแล้วเว้ย โอเค น่าจะเคลียร์อยู่มั้ง ต้องการฟิวอันนี้ ประตูล็อก อืมโอเค
You got this.
นายทำได้นะ ดูก่อนข้างในมีอะไรเก็บไหม อ่า โอเค อืมโอเคมา นายมีกระสุนให้ฉัน เปิดไฟได้ โอเค น่าจะเคลียร์มั้ง อ่าฮะ ห้อง โอเค มีจังหวะขึ้นมาเออ มีจังหวะที่แบบ frame rate drop ลงไปหน่อยนะ ไม่หน่อยเลยเยอะเลยมั้งเนี่ย ห้องน้ำ ห้องน้ำต้องมีของดีนะนี่ไง โอ้ย กระตุก กระตุกใหญ่เลย โอเค ส้วมตัน
Jesus.
โอ้ย พระเจ้า อุ้ย โอเค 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 โอเคกำลังเปิด เปิดประตูสิ วะ
I'll get you out!
เฮ้ย ผมเปิดให้ อืม ช่วย ด้วยขอร้องละ
Give me your hand.
ส่งมือมา
I got you.
ผมช่วยเอง
Give me your other hand.
อืม ส่งมือมาข้างหน้า เอ้ย ส่งมือออกเอาไปเลยเรียนที่หอสมุด อ่า นี่ ปริศนา โอเค ได้อยู่ กลับไปที่โถงทางหลัก โอเค ไม่นานเป็นศพไปละ โอเค อุ้ย
Jesus. Son of a bitch.
อืม สารเลวเคลียร์พวกนี้ก่อน เราต้องวิ่งกลับมาที่นี่นะ อืม โอเค น่าจะเคลียร์ ไปเรียน กลับ ในห้องน้ำ โอ้เวเลย
They're everywhere!
ข้างหลังน่าจะเคลียร์อืม ซ้ายออกซ้าย สองตัวนั้นล้มไปแล้ว โอเค รีบไป รีบไปเลออน ไป เปิดสิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนเหมือนไอ้นั่น รีบไป จับขากูอีก โอ้ยให้ตายสิวะ อุ้ย จัดแค่ ระวัง อืมโอ้ยเรียบร้อย
You're safe.
คุณปลอดภัยแล้ว
For now.
สำหรับตอนนี้นะ ขอบคุณ
Marvin Branagh.
มาวินบราน่า
Leon Kennedy.
ลีออนเคนเนดี
There was another officer I, I couldn't.
มีเจ้าหน้าที่อีกคน ผม ผมไม่สามารถช่วยเขาได้
Here.
มาสิ
<clears throat> I'm sure you did what you could, Leon.
ผมมั่นใจว่าคุณทำเท่าที่ทำได้แล้วนะ โอ เค
Does anyone know what started this?
มีใครรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
Not a clue.
ไม่รู้เลย
But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
แต่ มัน ตามตรงนะ ว่า อ๋อเหี้ย
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner.
ผมมานี่เร็วกว่านี้
You're here now, Leon.
ก็ดี
That's all that matters.
แต่คุณก็อยู่นี่แล้วไงลีออน
Okay, Lieutenant,
โอเค ครับผู้หมวด
I'm ready.
ผมพร้อมแล้ว
Hopefully you'll be able to find a way out of this station.
บอกว่าคุณจะหาทางออกจากสถานีนี้ได้ นะ
That officer you met earlier, Elliot.
เจ้าหน้าที่ที่คุณพบก่อนหน้านี้น่ะ เอ เลียสอะ
He thought this secret passageway might do the trick.
เขาคิดว่า เดินทางลับที่อาจจะใช้ได้
Hmm.
อืม
This is good news.
เยี่ยมเลย
We can get you to hospital.
เราจะได้พาคุณไปที่โรง พยาบาลไม่
No, no, I am not the priority here.
ไม่ สิ่งที่คุณ
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
ไม่นะผู้ หมวด
I'm giving you an order, rookie.
โอ้ย นี่เป็นคำสั่งนะเด็กใหม่
You save yourself first.
คุณต้องเอาตัวรอดก่อน
I'd come with you, but I just slow you down.
ผมก็อยากไปด้วยนะ แต่เดี๋ยวผมจะเป็นตัวถ่วง
Now,
เอา
you'll need this.
เอานี่ไป
I can't take him.
Stop.
ผมรับไม่ได้ หยุดซะ
And don't make my mistake.
และอย่าทำพลาดเหมือนผมนะ
If you see one of those things,
ถ้า เจอพวกนั้นก็
uniform or not,
โอเค
you do not hesitate. You take it out,
กำจัดมันซะ
or you run.
ไม่ก็เพน
Got it?
เข้าใจไหม
Yes, sir.
ครับผม อืม โอเค อ่า มีดสั้น เป็กบาร์เพื่อเล็ง โอเค ไป เราตัดฉากเลยดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ ตัดออกก่อน ชึบ โอเค ทางเปิด
This is not how I imagined my first day.
อืม ไม่นึกเลยว่ามาทำงานวันแรกจะเป็นแบบนี้อ่ะ โอเค เก็บไปหมด ใช้แค่นี้แหละ เอาแล้วครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าคุณชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม Say goodbye จุ๊บๆ ไปแล้ว